สเน็กหนึ่งแขกขวาสเน็กหนึ่งแขกขวา
เสียนะสเน็กโม่เสีย
บ้าจางหนึ่งบ้าจางหนึ่ง เตี้ยขวาสเน็กหนึ่งเตี้ยขวาสเน็กหนึ่ง
สแน็คซ่อมปืนสแน็คซ่อมปืน
ก้อนก้อนก้อนสเน็กเล่นไม่ได้สเน็กปืนเสีย
เก็บแล้วเก็บแล้วเอาโม่แล้ว
มาเทนมาเทนมา
บอกเทนอย่าลุก
สเน็กหนึ่งสเน็กหนึ่ง เตี้ยขวาเตี้ยขวาสเน็กหนึ่งเตี้ยขวา สเน็กหนึ่งเตี้ยขวายืนกลางนะก่อนสเน็กหนึ่งเตี้ยขวายืนกลาง
สเน็กซ่อมปืนอยู่นะสเน็กยิงไม่ได้
สเน็กหนึ่งเตี้ยขวายืนกลางสเน็กเขาเล่นไม่ได้ปืนเสียสเน็กหนึ่งเตี้ยขวายืนกลาง
เทนเตรียมตัวเทนเตรียมตัว
สเน็กเล่นไม่ได้ โอเค
เฮ้ยสเน็กเล่นได้แล้วสเน็กเล่นได้แล้วระวัง
เทนนี้มาจังมาจังหนึ่งเทนนี้มาจังหนึ่ง ได้กลางหลังแล้วนะได้กลางหลังแล้วนะเทน เทนสเน็กหนึ่งกับบ้าจางหนึ่งสเน็กหนึ่งบ้าจางหนึ่งเตี้ยก่อนสเน็ก
ไอ้เต้นอย่าไปไอ้เหี้ยสเน็กดูอยู่
ทำเหี้ยอะไร
ออกมาเลย จับหัวเราออกมาจับหัวเราออกมา ช่างมันมาแล้วช่างมันยิงไปเรื่อย
บ้าจัง
ๆยิงไปอย่าไปสนใจมันยิงไปเรื่อย
ได้แล้วได้สเน็กได้สเน็ก
เทน
เดี๋ยวมานี่มามาตะโกนตรงนี้มาตะโกนตรงนี้
แทนแทนล้วงยิงหัวตัดล้วงยิงหัว ตัดหัวตัดขวาหัวตัดขวาล้วงยิง
เด่นเตี้ยก่อนสเน็กไอ้แทนเตี้ยก่อนสเน็กไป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 
หัวตัดขวา
ได้แล้วดิแรกแล้วนี่
ใช่